ครับเราให้ดูน้ำเงินก้อนใหญ่ๆก้อนเล็กๆเรียกก้อนใหญ่พอสมควรนะครับ ยิ่งหลังเยื่อเท่านั้นถึงจะสวยตอนนี้ ทำพลอยน้ำมันจะ เนื้อจะไม่ 100% นะครับ เห็นไหมครับเป็นพลอยเม็ดใหญ่ๆแล้วเราเก็บไว้ รอออเดอร์ที่ท่านสั่งครับเรามีพลอยจริงพลอยเก่าพลอยสีต่างๆเยอะด้วยครับอันนี้ที่เราถ่ายให้ดู ในเว็บนะครับ เราให้ดูก้อนด้วยนะครับ ไม่ใช่ให้ดูแต่เม็ดพลอยที่สำเร็จแล้วแหล่งมาจากไหนก็ไม่รู้นะครับ จริงปลอมก็ พิสูจน์ยากอันนี้เราให้ดูเป็นก้อนเลยครับ ใครว่าเรา ไม่มีพลอยจริงไม่มีพลอยเทียมไม่ใช่นะครับถ้าท่านพูด แล้วได้ยินคนพูดแล้วก็จะต้อง คิดนะครับว่า ถ้าเห็นพลอยของเราแล้วเป็นก้อนดิบ ที่ยังไม่ได้ทำอันนี้เรานั่งเขี่ยเองนะครับไม่ใช่เอาภาพจากที่อื่นมานะครับจากเว็บอื่น เว็บของเราเองนะแต่เราก็ไม่ได้สงวนลิขสิทธิ์ใครจะเอาไป ลงเผยแพร่นะครับ แต่เป็นพลอยเราให้ดูเป็นพลอยแท้จริงๆ วันน่าจะมองไม่ค่อยเห็นแล้วพลอยแท้เราให้ดูนะครับ ว่าถ้าต้องการดูพลอยแท้ชนิดต่างๆเป็นข้อมูลศึกษาได้นะครับดูใน YouTube ว่าพลอยไพลิน จะเป็นยังไงสีน้ำเงินยังไงนะครับ เราให้ดูได้แล้วก็เป็นแนวทางสอบถามถ้ารู้ถ้าไม่รู้รายละเอียด ก็สอบถามให้ชัดเจนได้นะครับข้อมูล เรายินดีให้คำตอบนะครับสนใจก็โทร 087-1505601 ครับ